สวัสดีเพื่อน เพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง เอ่อ YouTube ของช่องคุยสบายสบายกับ นายธนเดชนะครับ วันนี้เราก็ นะ มาดูพระกัน คือ รีแลกซ์กันโดยการดื่มกาแฟแล้วก็มาดู พระกัน วันนี้ผมมี นะ มีหลวงปู่ทวด เหรียญเขาบอกเป็นรุ่นสามนะ แต่ด้วยความที่ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามเนี่ยนะ มันมีพิมพ์เยอะ นะครับ มีตั้งหลายพิมพ์อ่ะ แล้วก็แยกไม่ออกว่าเป็นพิมพ์อะไร วันนี้ก็จะเอามาให้เพื่อนร่วมกันพิจารณาดู คือเหรียญนี้ตอนแรกก็ดูแล้วมันเป็นพิมพ์อะไรไม่ชัดก็เคยเอาออกไปทีนึงแหละ แต่พอมานั่งพิจารณาในเรื่องของ ความคมนะครับ ความชัดของพิมพ์ นะครับ แล้วก็มันมี อะไรอ่ะ มีรายละเอียดเส้นสายเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือดีอ่ะ เป็นงานที่แบบว่าไม่ใช่งานงานงานก๊อปอ่ะ ไม่ใช่งานถอดพิมพ์อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปแยกเป็นพิมพ์อะไร นะครับ จะเป็นพิมพ์ประสบการณ์ไหม บล็อกประสบการณ์หรือจะเป็นบล็อก ช้างป้องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆช่วยกัน นะครับ คลิปนี้ก็คือช่วยกันและคนที่มีความรู้ความ นะก็มีความสามารถหรือมีความรู้ก็ที่เก่งนะครับ เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดรุ่นสามเนี่ยนะ ถ้าเผื่อท่าน ได้เข้ามาดูนี่ก็ อยากให้ท่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ผมมีพระหลายองค์ที่ผมไม่ค่อยรู้ ดูประวัติไม่รู้ แต่ว่าเคยหาใน Google แล้วก็บางทีก็ ยังงงๆตัวเองอยู่ว่าเป็นพระอะไร แต่ดู ด้วยการที่เราเป็น นักสะสมเนี่ยนะ เราก็เอามาเปรียบเทียบเอามาดู นะครับ ว่าเฮ้ย มันน่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้นะ แล้วดูรายละเอียด การปั๊ม พิมพ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็เข้าพิมพ์รุ่นสามอ่ะ เข้าพิมพ์ นะ การถอดพิมพ์มีไหมไปดูหลังหูในเรื่องเฮ้ยมันก็ไม่มีรอยถอด นะครับ ก็เลย เก็บไว้ก่อน ก็วันนี้ก็มีโอกาสละ ได้ทำคลิปขึ้นมา ก็ที่ผมบอกอะ อะไรที่ผมไม่ทราบนะครับ อะไรที่ผมไม่แน่ใจ นะ ก็ ทำคลิปสอบถามเพื่อนๆในกลุ่ม หรือคนที่เข้า มาชมในช่อง YouTube ของผม เพื่อจะได้มีความรู้ นะครับ เพื่อจะได้ให้ ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่นั้น มันจริงหรือมันไม่จริง มันแท้หรือไม่แท้ มันไม่ตรงพิมพ์ไหม หรือว่ามันเป็นการ งานก๊อปปี้อะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม นะ ได้พิจารณา ช่วยผมด้วย ดูดูแล้วก็ช่วยผมนะ ผมจะพยายามส่องแล้วก็ให้ท่านได้เห็นภาพของความเป็น นะครับ เป็นพิมพ์ที่ถูกหรือไม่นะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูนะ ก็คือเป็นเป็นเหมือนกับ แต่ว่าผมดูในหนังสือแล้ว หรือว่าดูใน Google แล้วเนี่ย ก็เป็นรุ่นสาม นะ รุ่นสาม เพื่อนดูช้าง คือ คือองค์เนี้ย จะเป็น เป็นพิมพ์ มีประสบการณ์ไหม หรือว่า เป็นช้างป้องไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าด้วยความที่ ที่เราบางทีเนี่ย เราก็ไม่ได้เก่งอ่ะ บางเรื่องเนี่ยเราก็ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ ก็อยากจะสอบถามเพื่อนๆนะครับ หรือท่านที่มีความรู้เนี่ย ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ได้เข้ามาเออเพราะว่าเป็นอะไรยังไงนะ เนี่ยคือสิ่งที่ผมดูไง ผมบอกว่าเฮ้ยมันแต่แรกก็พยายามที่จะไม่เอามามาไลฟ์นะดูแล้วมัน ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรจะบอกเพื่อนๆเป็นว่ารุ่นโน้นรุ่นนี้ก็กลัวจะไม่ตรงไม่ถูกไง นะครับ เพื่อนๆก็ รบกวนนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อย นะ เพื่อนๆดูนี่คือ คือผ้าองค์นี้มันมีความความคมชัดไง คือถ้าเป็นงานก๊อปปี้หรืองาน งานถอดพิมพ์มันก็จะไม่คมแบบนี้เพื่อนดูนะเห็นไหม เส้นสายรายละเอียดของพระเนี่ยคมมากคม นะครับเห็นไหม ลายกระหนกเนี่ย เพื่อนดู นะครับแหลมคือแบบว่า นะพื้นผิวเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย พื้นผิวเป็นผดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากในบล็อกเห็นไหมเป็นหลุมเป็นในสะเก็ดของ เนี่ยเพื่อน นะ เห็นไหม เนี่ยมันมีมันมีคือเขาเรียกมันเป็นธรรมชาติไง ธรรมชาติที่อยู่ในพิมพ์อ่ะ นะ ฮะ ไอ้อย่างเงี้ยครับเห็นไหม หลวงพ่อเนี่ยคมตาลึกเห็นไหมครับเนี่ย ถูกไหม เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นะ นะ เนี่ยคมมาก เดี๋ยวผมดูมีกล้องให้ดูมา อ่าเพื่อนๆดูเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล้องขยายช่วยไหมเพื่อนเส้นสายรายละเอียดน่ะ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนดู ฮะ เห็นไหม คือองค์นี้มันได้คม เห็นไหมเพื่อนนะครับ คือเป็นพระที่แบบว่าเออเห็นไหม นะเพื่อนๆดูนะครับ ดูดูตามกันไป นะพยายามที่จะใช้กล้องขยายขยาย อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนดู นะ คืออยากให้เพื่อนดูความคม นะเพื่อนดู นะครับเดี๋ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเซ็ตกล้องแป๊บหนึ่ง เซ็ตเลนส์ตรงนี้ไม่ค่อย ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็พอดูได้นะอ่าดูเป็นแบบ เป็น ไอ้นี่หน่อย คือเราไม่มีอุปกรณ์ที่มัน แต่ก็พยายามที่อยากอยากให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะ เห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหม นะครับเนี่ย อืมจะทำยังไงให้เพื่อนเห็นชัดๆฮะเพื่อนๆพอเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม นี่คือความคมไง เส้นแบบแบบ คือได้หมดอ่ะ ก็เลยไม่อยากจะเห็นไหมครับเนี่ยดวงนะ เส้นหน้าผากอย่างเงี้ย นะดวงตาของหลวงพ่อลึกนะเส้นเส้นเสี้ยนในตัวองค์นะ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนดูดิ เส้นเสี้ยนในองค์อ่ะในองค์หลวงพ่อเนี่ยในตัวองค์พระเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มันปรากฏขึ้นมาแบบเฮ้ย มันไม่ใช่เป็นการถอดพิมพ์อ่ะ ถ้าถอดพิมพ์เนี่ยมันจะไม่ไม่ชัดไม่คมแบบนี้ไง ฮะเพื่อนๆดูพื้นเนี่ย พื้นเนี่ย ฮะดูกายกระหนกเห็นไหม นี่ผมไม่ได้แบบว่า คือผมสงสัยไงว่าเออถ้ามันพิมพ์นี้มันพิมพ์อะไรมัน นะ คือถ้าเป็นผ้าถอดพิมพ์อะไรมันจะไม่คมแบบนี้ไง แต่เราก็ยังแยกไม่ถูกว่าจะเป็นแบบนะ เป็นช้างป้องไหม หรือจะเป็น ประสบการณ์ไหมบล็อกประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย นะช่วยชี้แนะหน่อยช่วยชี้แนะหน่อย นะครับ นะครับเนี่ยรอยพื้นเนี่ยมันมีแบบสะเก็ดเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยคือบางเหรียญเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าถ้ามันเป็นหลุมๆแบบนี้นะเออมีโอกาสจะเป็นพระแท้นะอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนดูดูในเรื่องของเห็นไหมความคมความเป็นแบบ ผมว่ามันไม่ถอดพิมพ์อ่ะเมื่อมันไม่ถอดพิมพ์แล้วมันเป็น บล็อกอะไรแค่นั้นแหละ ถูกไหมครับก็เลยไม่ไม่กล้าที่จะ คือเอาไปคือเคยเอาไปวางไว้ข้างนอกทีหนึ่งแล้วดึงออกดึงออกอ่ะแต่พอมาพิจารณาเมื่อเราเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นก็ เฮ้ยเอามาพิจารณาดูอีกที นะเห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยคือความคม อ่ะเพื่อนๆดูด้านหลังนะเดี๋ยวด้านหลังนะ เพื่อนสังเกตนะครับน่ะ หูเหรียญก็เหมือนกันเพื่อนดูนะ เพื่อนดู นะครับมันไม่ใช่เหรียญถอดอะ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าถอดแบบว่าเออมันก็จะเป็น เป็นอะไรอะแค่ว่าพระถอดพิมพ์อย่างเงี้ยมันก็จะ แต่มันไม่ใช่การถอดนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเห็นไหม ความคมเห็นไหมเพื่อนดู ดูนะครับเนี่ย คือเส้นสายรายละเอียดเนี่ยมันแหมมัน นะ ฮะตัวหนังสือนี่คมเป็นแท่งเลย นะครับ เพื่อนดู คือช่วยกันพิจารณานะเพื่อน คือผมบอกแล้วไงผมก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องทุก อะไรพวกนี้หรอกนะ แต่ก็อยากจะเฮ้ย ได้ถามเพื่อนๆดูว่า ไอ้ที่เรามีเนี่ยมันนะเพื่อนๆดูตาดูเลย ตาหลวงปู่ทิม คือมันได้คมไงเห็นไหมเห็นไหม ได้คมได้แบบว่า เพื่อนดูฮะ ฮะ เนี่ย เนี่ย ดูดิ ฮะดูดิ เส้นดูดิ เพื่อนดู นะครับเนี่ยคือความคมไง ก็เลยไม่กล้าที่จะแบบเฮ้ย ทิ้งไปเสียดายถ้าเกิดเป็นพระแท้ผมก็เคยเอาออกไปจาก ระบบผมแล้วนะคือเวลาผมมีพระอะไรที่มันดูไม่ชัดไม่อะไรผมก็จะดึงออกดึงออกดึงออกแต่เวลา พอเรามาศึกษาเรามาเลยมันเขาเรียกว่าการปั๊มมันต้องมีความคมอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหมเส้นเสี้ยนพวกเนี้ยมัน ฮะมันปรากฏชัดอ่ะ มันเห็นทุกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นพระดีไหมเนี่ยเพื่อนๆดูวันนี้ไม่ต้องส่องดูแบบ ทั่วๆไป เห็นไหมครับ ขยายนิดหนึ่งให้เพื่อนดูดิ ฮะ ดู คือดูแบบ ไม่ต้องเอากล้องเข้ามานะเพื่อนๆดู ดูความคม นะดูดิ พลิกดูเหรียญเนี่ย นะครับ กรุณาเพื่อนๆใครมีความรู้ใครมีข้อคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยจะได้รู้นะ พิมพ์นี้พิมพ์อะไร บล็อกนี้บล็อกอะไรว่างั้นแต่พิมพ์เนี่ยมันน่าจะถูกก็คือพิมพ์ เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นสามอ่ะ นะแต่เป็นบล็อกอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนเพื่อนพิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามา ช่วยหน่อยช่วยแนะนำหน่อย นะครับ จะได้มีความรู้ไงจะได้แบบว่าเออ นะครับจะได้มีความรู้ นะนี่ผมไม่ได้ส่องในกล้องนะผมส่องแล้วมันดูแล้วกล้องผมมัน ไม่ขยับนะเพื่อนๆดูแบบกายภาพทั่วไป ดูพิมพ์ดูอะไรอย่างนี้ดูความเรียบร้อยของงาน นะครับดูความคมชัด นะ ความคมชัดอะไรอย่างเงี้ยดูดิ คือพระองค์เนี้ยที่ไม่ เอาหยิบมาให้ดูเนี่ยเพื่อ <coughs> ขอโทษครับ เพื่อจะได้รู้ไงว่าเออ อืมว่าเป็นพิมพ์อะไร แล้วมาเป็นบล็อกอะไร แต่พิมพ์เนี่ย นะครับ นะน่าจะ โอเคแล้วเรื่องพิมพ์เนี่ยพอรู้แล้วว่าเป็นรุ่นสาม แต่บล็อกอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็คอยพิจารณากันไปเก๊แท้ไม่ว่าครับเพื่อนดูดูแล้วก็ มันใช่ไม่ใช่ไม่ซีเรียส ไม่ใช่ก็เอาออกใช่ก็เก็บไว้ นะ เพื่อนดูอีกทีนึงโอเคนะ สำหรับเด็กอันนี้ก็เอาแค่นี้แหละคืออยากจะรู้ นะ คือผมมีเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยผมก็มีเยอะนะเก็บเยอะเก็บหลายรุ่นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ แต่ว่าบางอันเนี่ยเราเราดูแล้วมันมันชัดเจนเราก็เออฟันธงได้ว่ามีโอกาสจะเป็นพระแท้ แต่บางอันเนี่ยอย่างเงี้ย คือดูรายละเอียดดูความคมดูนู่นนี่ได้หมด แต่ว่าเราก็ไม่รู้เป็นบล็อกบล็อกไหนอะไรแค่นั้นแหละ นะครับ ฝากไว้เพื่อนๆแค่นี้แหละครับ เอาให้มันสั้นๆลงจะได้แบบว่า นะสอบถามเพื่อนไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ